เอสนมม่วง นี่ครับ On rocks จุงกะแดนแซ่บอยู่ มาพี่น้องป้องปาย เรามาทำกาแฟเอสนมม่วงกันเลย แรก ใส่นมไปก่อนเลย 1 ออนซ์ 2 ออนซ์ 3 ออนซ์ 4 ออนซ์ 4 ออนซ์ร็อก 5 ออนซ์ ใส่เป็นกล่องก็ยังดี เติมน้ำแข็งลงไป คราวนี้เรามาชงกาแฟ ช็อตเอส 1 ออนซ์ 2 ออนซ์ ใช้น้ำ 2 ออนซ์ร็อก กาแฟ 1 2 ช้อน On the rocks โคเลโคเลให้เข้ากัน ว้าว ว้าว เสร็จแล้วเทลงไปเลยครับ นี่ครับ เอสเย็นนมม่วง On rocks มาชิมกัน ว้าว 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 คนให้เข้ากันครับ คน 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 ว้าว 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 รสชาติอูมามิ